สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์ในช่วงคลื่นที่ตามองไม่เห็นนะคะ เนื้อหาที่จะพูดก็ได้แก่คุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและการสังเกตการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องสนใจที่ความถี่อื่นนอกจากช่วงของความยาวคลื่นแสง แล้วก็พูดถึง gravitational lens หรือเขาเรียกภาษาไทยว่าเลนส์ความโน้มถ่วงนะคะ นอกจากนั้นก็จะพูดถึงรังสีคอสมิกและอนุภาคนิวทริโนคลื่นความโน้มถ่วง gravitational wave นะคะมาดูคุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อย่างที่พูดไปก็คือว่ามันประกอบไปด้วยคำสองคำคือเป็นสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าอยู่ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นในรูปภาพนะคะ สนามไฟฟ้าเนี่ยเป็นลูกศรสีน้ำเงินเห็นไหมคะ แล้วก็สนามแม่เหล็กก็เป็นลูกศรสีแดง เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนพี่กับน้องไปด้วยกัน แบบเเคลื่อนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเก้าสิบองศานะคะเคลื่อนที่ในทิศทางที่ตั้งฉากซึ่งกันและกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยผู้ที่คิดค้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะก็คือมาจากเจมส์คลาร์กแม็กเวลล์กับไฮริชเฮิร์ตหรือเฮนริชเฮิร์ตนะคะได้ศึกษาและอธิบายคุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ โดยสมการยอดฮิตนั่นก็คือสมการแม็กซ์เวลล์นะคะสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มาดูกันว่าอันนี้คือแกนแกนในแนวนอนนะคะ จะบ่งบอกถึงความยาวคลื่นตั้งแต่ความยาวคลื่นน้อยเป็นถึงความยาวคลื่นมากนะคะ แต่ว่ามันตรงข้ามกันใช่ไหมคะของพลังงาน พลังงานเนี่ยมันจะแปรผกผันกับค่าความยาวคลื่น ยิ่งความยาวคลื่นยาวมากเท่าไหร่พลังงานก็จะน้อย แต่ถ้าความยาวคลื่นน้อยพลังงานมันก็จะมากยกตัวอย่างเช่นแกนในแนวนอน อันนี้เป็นสเกลหนึ่งเซนต่อสิบล้านนาโนเมตรนะคะ ความยาวคลื่นยาวก็ไล่ตั้งแต่เรดิโอคือคลื่นวิทยุ ถัดมาก็เป็นไมโครเวฟนะคะ อินฟราเรด Visible Light คือย่านที่ตามองเห็น รังสี ยู วี X-ray แล้วก็แกมมาเรย์เป็นต้นนะคะ ก็เราอธิบายถึงคุณสมบัติอย่างง่ายๆคือพลังงาน ก็จากความสัมพันธ์ E เท่ากับ h nu ใช่ไหมคะ แล้วก็ความยาวคลื่นนั้นจะเท่ากับแปรผันตรงกับอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศ แต่ว่าแปรผกผันกับค่าความถี่ ตัวนี้คือความถี่นะคะ เพราะฉะนั้นจากสมการเมื่อกี้ก็ลองคำนวณง่ายๆ อธิบายแบบง่ายๆนะคะ ก็คือความยาวคลื่นวิทยุ ความยาวคลื่นมันจะยาวมาก คือมากกว่าสิบเซน ความถี่ก็น้อยกว่าสามกิกะเฮิรตซ์ พลังงานค่อนข้างน้อยนะคะน้อยกว่า สิบ มิลลิอิเล็กตรอนโวลต์จนกระทั่งมาถึงรังสีแกมมานะคะ จะมีขนาดความยาวน้อยกว่า สิบ พิโกเมตร แต่ความถี่นั้น สามคูณสิบกำลังสิบเก้า คือมากกว่านะคะ ในหน่วยเฮิรตซ์ ก็พลังงานก็จะสูงด้วยคือมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลอิเล็กตรอนโวลต์นี้เป็นต้น ที่มาดูว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากอวกาศเนี่ยมันจะถูกดูดกลืนในชั้นบรรยากาศอย่างอย่างไรบ้างนะคะ มาดูว่าความยาวคลื่นวิทยุกับไมโครเวฟเห็นไหมคะ ตั้งแต่ มากกว่าหนึ่งมิลลิเมตรขึ้นไปจนถึงหนึ่งเมตรเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นสีแดงเนื่องจากความยาวคลื่นมันยาวมันก็มีขนาดซึ่งยาวกว่าโอโซนของเราอยู่แล้ว แล้วก็ขนาดของเม็ดฝุ่นเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถทะลุผ่านมาได้หมดเลยนะคะ แต่จะมีบางส่วนเท่านั้นของในย่านคืออินฟราเรดถัดลงมานี่จะโดนบล็อก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่บนโลกเนี่ย จะทำการสังเกตการได้ดี ควรจะทำการสังเกตที่ย่านคลื่นวิทยุด้วยกับไมโครเวฟนะคะ แต่มีบางส่วนที่ มันมากกว่า มากกว่าประมาณ สิบเมตรขึ้นไปนี่จะโดนบล็อกอันเนื่องมาจากมันมีปฏิกิริยากันกับโอโซนในชั้นบรรยากาศนะคะ ถ้าคลื่นความยาว วิทยุที่มันสูงกว่าสิบเมตรเป็นต้นไป ที่มาดูอีกถัดจากอินฟราเรดก็เป็น visible เห็นไหมคะ ก็คือย่านที่ตามองเห็นกับ ยู วี เนี่ย มันจะสามารถทะลุผ่านมาที่ชั้นบรรยากาศโลกได้เช่นกัน แต่ปัญหาคือว่า มันอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรเนี่ย ขนาดบางทีมันก็โดน scatter หรือโดน absorb ชั้นบรรยากาศกับพวกเม็ดฝุ่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นหนทางที่ดีในการ observe หรือสังเกตการในย่านคลื่นที่ตามองเห็นกับ ยู วี ก็จำเป็นจะต้องใช้ aircraft balloon หรือว่า rocket นะคะในการส่งขึ้นไปสังเกตการณ์ที่อยู่เหนือจากชั้นโอโซนของเราหรือว่าเหนือกว่าชั้น โทรโพสเฟียร์อะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาจาก ยู วี เป็น X-ray กับ Gamma ray อันนี้มันเป็นความยาวคลื่นสั้นเพราะฉะนั้นมันจะโดนบล็อก นะคะหรือโดน absorb ที่ชั้นบรรยากาศของโลกเรา เลยจำเป็นจะต้อง ส่ง กระสวยอวกาศหรือ ดาวเทียมไปสังเกตการณ์อยู่นอกโลกนะคะถึงจะได้ข้อมูล perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเรามาดูหอสังเกตการณ์ในช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะคะ ก็ ยกตัวอย่างเช่นความยาวคลื่นวิทยุนะคะก็จะต้องใช้จานวิทยุขนาดขนาดใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างจาก ประเทศสหราชอาณาจักรนะคะ ชื่อว่าหอสังเกตการณ์จูเดลแบงค์ ถัดมาคลื่นไมโครเวฟก็จะใช้ของสหภาพยุโรปเขาเรียกว่า ไอ เอส โอ นะคะ ก็ส่งเป็น ดาวเทียมออกไปสังเกตการณ์นอกโลก ก็เป็นอันนี้คลื่นในย่านที่ตามองเห็นก็ที่ชิลีนะคะ เขาทำ interferometry เอากล้องหลายๆตัวเชื่อม ต่อกัน ก็จะได้ข้อมูลที่มีความละเอียด แล้วก็มีกำลังขยายมากยิ่งขึ้น ถัดมาก็จะเป็น เอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม นะคะ อันนี้เป็น satellite ส่งออกไปนอกโลก สังเกตการณ์ย่าน X-ray นี่ก็ gamma ray ก็ของกล้องจันทรานะคะ ก็เป็นดาวเทียมเหมือนกัน ส่งไปนอกโลกเพื่อทำการสังเกตการณ์ ที่เรามาดูว่าขนาดของกล้องดูดาวในช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆเนี่ย มันมีผล มันคล้ายๆกับอ่างน้ำ ถ้าคุณมีอ่างน้ำขนาดเล็กเวลาคุณไปรองรับน้ำฝนเนี่ย คุณก็จะได้น้ำน้อย แต่ถ้า คุณมีอ่างขนาดใหญ่ มันก็จะรับปริมาณน้ำฝนได้เยอะขึ้น ไอ้ขนาดอ่างที่พูดถึงเนี่ยคือเป็น diameter หรือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหน้ากล้องนั่นเอง ยิ่งขนาดหน้ากล้องใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งจะดี แต่ปัญหาว่า ขนาดหน้ากล้องมัน ใหญ่มากๆ คุณก็จะต้องสร้างฐานตั้งกล้องที่ใหญ่ตามไปด้วย ใช่ไหมคะ และอย่างปัญหาตามถัดมาก็คือว่า ถึงมันจะดีในเรื่องของกำลังขยาย แต่ field of view มันก็จะแคบลงตามไปด้วย ภาพก็จะไหวง่ายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหานี้นะคะ มันจะได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นในย่านคลื่นวิทยุนะคะ ซึ่งจะเล่าต่อไปว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร รวมถึงย่านคลื่นทัศนศาสตร์นะคะหรือออปติก เขาก็จะแก้ไขด้วยการหนึ่งสร้างฐานที่รองรับหน้าจานให้มันใหญ่ยิ่งขึ้น แข็งแรงมากยิ่งขึ้น หรือสองก็จะทำเป็นกระจกนะคะไซส์ขนาด หกเหลี่ยมบ้าง หรือมีรูปทรงหลายเหลี่ยมมาปะติดกันนะคะจนมีขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งรายละเอียดก็จะพูด ในเรื่องของกล้องโทรทัศน์นะคะ